ไปจ้าโนไปเก็บังให้ก่อนเด้ไปนะพี่น้องนะจะเอาอะไรไปได้มือนมงให้เต้นก่าวเอออยู่นี่มีพี่น้องเอ้ยมวกมวงมวสามปีหมวกสามปีเป็นดอกต้นเตี้ยหนึงบูกรวยแกนสดสดไปันนี้ที่เเก็บมให้มาเห็ด เรากินได้พี่น้องนะปลาติดตามส่องเลยนะปลาเทน่าปลาจวดจวดพี่น้องจวดหญิงหัวเนี่ยบทองใส่พุนพี่น้องเลยนี่นี่มันหมุนอย่างเงี้ยพอแห้งแน่นอนหญิงหัวนี่ลายแห้งนะนี่บทองใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเลยเห็นหน้านี่ในเขานี่ประมาณสามรอยสอบ อะไรพี่ปะทันผิดปะทันผิดโอ้อากาศนี่มันห่อนแน่พี่น้อง,อง,องเอ้ยมาวถ้าภาคใต้ห่านี่เจ็ดลาลวันทีตะลวันห่อนฮ่อน ปลาเป็นเลย่รู้ไปไม่ร่วงจะได้กบไม่ไม่ปรง่งตรงหน้าตรงหน้ายานแต่ไฟปลามาเลยเพี่น้องเอ้ยอยิงพูนมาแเลยแต่ว่าพนันหอดเ่ยบึงเห็นคขวดเลย เออมันตีดิข้างนเขาเขาก็ได้ไล่อืมโอ้แพ้ม่เลยพี่น้อยไป khiết canh làm canh, bá mang hai, ít bò bò này này, bưng cái xí mình này rồi cái năm bà, ยาแห้งไาแล้วเนอะหม้อคั่วไอ้เนี่ยก็เริ่มไม่มียากินเนี่ยมืดแล้วเนี่ยยาเนี่ยยังไม่ไดหน้าหนาบนี่ยังอยู่นี่น้องอันน้องตลาดในบกเหรอปี่นี่บกปไปเลยเนะยาะกระคุกเอียนซ้ำพี่นี่ แต่ละปีนี่คุดเอียนนี่บ่ซุ่มมีเอียนดอกแห้งแรงแห้งนี่ผักกระโดนดอกกระโดนก็มีเด้เห็นบ่ฮะเ็จําบ่ีนีมีดอกครับคัเออ นี่คือดอกระโดดนาะนี่ดอกเคร่องามเก็บไปใส่ขี่เราพี่รองเอ้ยแสบสบโลนี่นี่เกียรสบวนรดเฮาน้ะหากินยากเลยว่าเป็นฤดูแรงเลยปูป้านานกับเบิรเลยนะจะจิ้งือะด้ตัวให้เด โ oh, อ้เป็นไรพี่พ่องเอ้ต้นให้ต้นให้เฮ้ยเป็นบู่ดโอ้ต้นให้ไรดีมากมันมาให้มาให้ไรอ่าตัวนี้พี่น้องต้นว่างไงเลมน,น้นเลยเนี่สวัสดี้ออรบวัน้มาตอนนี้อะไร <laughs> มีวางเก้าบนมือกด <laughs> ไลค์ก็เซ้นได้พี่น้องเนี่ยโอ้มาให้นี่พี่น้องนี่มาให้ในไลน์นี่นซูมมหนพี่น้องเบิ่งวอะไรตมันใกล้ไรเ,เอาไปไเผาป่านี่กินเป็นใจก็ะด้างใกล้ มากให้ออนปุ่ผู้ีเสียได้เพี่น้อยจั่นี้ก็ผู้ทีเสียแบบนี้นะหรือแต่งานนี่ยมีงานนี่เว้ยเอางานนี่ืม พัน,นำมืองานลนะเห็นพัน,นำมืองานลงมาเอาเอโอ้วังงานเดียรเกือบพอ่อเลยพี่น้องเลยผู้อย่างลายปิดเห็ดก้าวติดกันเนาะบารเเน,าเนเปินจิพาเห็ดขี้เหลา เป็ดกิโลพี่น้นองเอ้ยต้องใส่มาให้น้ำเลือกใหญ่เสเียบด้วยให้อ่อนมาคุ้งแน่บางไห้แน่บาครัวน้ำยี่ห้อไหนล่ะลุง่อะขี้าอ่อนอ่อนว่ะ

ฟันฟันฟันมันหมดทุกไงดึกลงหลดงานงานนึ่งไองงีกสงานพ่อก่อนนกะ่นเลยเนาาพอแล้วไป,ไปไาให้ใบมมนสุก ไอนุกไนูมากินนะตายลงมาไ,ไมด้กิโลงนวดป่ากิบจะเกิบเกิบขาดจอดมเมีแต่คุให้ <laughs> กอกไรกอกไรกอกไรมาแล้วถ้าอทยเขาเอือนต้นยังสิหรอกนี่ตาลาวเขาเอือนต้นให้เนาะมันนี้มีล่มเลยมันนี้เนาะขาดอย่างหมดแน่ใจเอยแต่ไปเดืออสีเดืยนหานี่ ก็เคลื่อนมันจะได้เพราะปลากระป๋อน,นให้เองเนาะมาให้นี่ครับเพิ่งกิฟตไปขายเลยพี่น้องเนอะเด้งเงินแสงเงินหลานย้อนได้มาให้นี่ว่ออาถ้าเขียนบ้านผมเนี่ยเขาสื่อกินเนาะเขาโมนินงนะฮะเขาโมนินงสื่ออย่างเดียว ให้พันล้านนะหน้าไพ่มีต้นให้คือวอะไรเงี้ยนี่ตนกระเดาเด้อต้นกระเดาไปน,น,น,นอนตะพังลาวขาเอื่นตนกระเดา้าเนาะนอนตะพังไทยเปเอื่นเนี่ยปวดกระเด้า สลาขมสะเ้า,านคือเจ๋ง่ายยากเลยกินพ้งนี้นเดีนยวสละขมกับสะบ้ากว่าใส่เมื่อ้เสียบก่าม่เรีอบจ้อยเมื่อยไม่ให้อ่อนเนาะ หน้ารพี่น้องเ้ยปลานนโอ้ข้หัวไฟไม่ปลาด้พี่น้องเอ้ยน้ำมาแล้วสิงหัวหน้านะอย่านมาหดทงหน้าเฮ้เยนะพี่น้องเอยยานแห้งนี้เพราะว่าอาย่ได้แดดหนจากสีนี้น้ามก็มีน้าเบิดแหละไซ่า จะได้ดีเนาะะได้เดี่ยวว่ะพูดดินทมเหมือนท่านี่หม่ยม like ีโเพื t <t ่อเต็มเต็มเลยตาเนาะนี้ไปเอาสิกินก่อนสินี่เ็นักกรดเนาะเอาอยู่วไอ้นอตนาเนาะไอ้เขาไปก็บักระดน้ำกันตอเป็นไปเนาะให้แล้วแล้ว อัดโดนมานี่นกบคนเงาเลของปุถเยวซิบมือกับพแข็งเป็นว่าโอ้ปุถ <laughs> ั่้นี่มันคือเวรุนนะไปไป,ไปดูน้ำกันนี่ใส่เพียงแนียี่เพียงได้ไหมเพลงดีดีดีได้ไห <laughs> ดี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  แง่กระดงกระดงกระดึงฮะหูทานต้นข้าวนี่ยขึ้นอยู่วะโอ้ตัวมักรูนต้นนี้ต้องใช้เขาเอาเดี๋ยวใบแจมีใหม่เรามาไม่ทันแล้วอู้ย่างขี้ยกพี่น้องเอ้ยเหือดแตกเนี่ย อย I mean? ่างนั้นเนาะสิเป็นด้วสีเนีนหาเนาะอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่คือดอกกระโดนนี่พี่น้องดอกกระโดนสีแดงๆตะขี่เราเสีบเสียบโอ้สีเป็นกราดเนาะนี่ไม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 ่เอ้าขึงหัวจ้ะฮะิ่งหัวจ้ะนี่เพิ่งหัวจ้ะนะ น้องนะเอ่อน mm ี hmm. ่เขาชอตัวนี้นี่นี่ด้องเอ้ดอกกระโดนนืมบุพเพตบ่อดอกกระโดูนไล่ปาดไลยปั่นเอาวถึงกระเตวกระเตวพันธุ์มันวะเอ้ยโอ๊กเรียบร้อยจะมุดข่าหัวน้ำไม่เหมาะสม เมือนอาจะพาพี่น้องมาเบิง้งที่แห้งมดอแ่งสมเนาะนเต็มเต็มเลยจ้าหน่อยนี่รถนเลยไปครับบ้านเท่าบันนี่ไปพี่น้องขอเทื่อัดพูนพอก,กันไหมวา่าแดดหอนร้ายพิทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องสั <c oughs> ่งบางีอย่ามาสั <c oughs> ่งบางีโอ้ตามตามตามไปตามเลย นี่คือสาวยดพุไผเนาะซอยบางงี้อยู่หอดแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดแล้วเราไปใส่เลยบหมนี่ใส่มางงี้ลงไปโอ้เสี็บบางงี้อยู่เสร็บเออ เงียบไปเพลยเด้อพวกแกเก็บกิลาวตายที่เมิองเป็นเทไรโอ้กเลาวจุดเสียบพี่น้องเอ้มึงพุงม่งมีหมวกพุงมึงมีแต่มาให้เดีอ่ะ เป็นไงโอ้สุดยอดเลยว่าเซบเว่ะสุดยอดสุดยอดเลยมามาเนกินด้วยกันเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซัดสุดขัยสองคนเดีเดี๋ยปไปกันลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดี